สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nitsa London นะคะ วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครกันนะคะ ที่ทานอยู่นี้เป็นอยู่ที่สาขาอ่อนนุชนะคะ เป็นโลตัสอ่อนนุช ข้างล่างนะคะ อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม เขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว ดูตีมีลูกชิ้นมาด้วย น้ำจิ้มเขาอร่อยอร่อยคุณผู้ชมให้ผักมาเยอะด้วย แล้วเขาปรุงแบบรสชาติเข้มข้นมาก เราไม่ต้องเติมเลยนะคะสำหรับนิตาพอดีแล้วนะคะชอบมากเลยค่ะ คือพวกเรามีความสุขมากเลยค่ะ ได้ทานตรงนี้ หลังจากนั้นเราย้ายไปอยู่ปทุมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโรบินสันรังสิตนะคะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนาะ เราพักอยู่ที่คลอง 1นะคะ แต่เราก็ไปทานอาหารอยู่ที่ร้านรังสิตนะคะ แอดรังสิตมีเพลงให้ฟังด้วยนะคะ แต่ทีนี้กลัวติดลิขสิทธิ์นิสาก็เลยปิดเสียงไปนะคะ มีเป็ดรมควันและก็ผักคะน้าน้ำมันหอย ก็ลาบเป็ดนะคะ แล้วก็มี ปลาทอดน้ำปลา ปลาแดดเดียวเนาะแล้วเขาก็ให้มากับยำมะม่วงนะคะ แล้วก็มีตำไหลบัวใส่กุ้งสดนะคะ เมนูพวกนี้ที่เราสั่งมา แต่อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมาแล้วไม่ให้ดูก็คือ หางหมูกรอบนะคะ อร่อยมากร้านนี้อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ คุณผู้ชม แต่ไม่ได้ให้ดูทั้งหมดเพราะพวกเราทานหมดแล้ว <laughs> ตื่นเช้ามาก็ไปนั่งดื่มกาแฟอยู่ริมทาง ได้คุยเรื่องราวชาวบ้านชาวบ้านสนุกมากเลยค่ะ คุณผู้ชมได้ความรู้เยอะเลย ต่อมามาบ่นนิดหนึ่งนะคะ โรงแรมที่นิตาอยู่คืนนี้สกปรกมาก มีทั้งมด มีทั้ง รอยนิ้วมือเต็มกระจกไปหมดนะคะ คุณผู้ชมผ้าปูเตียงก็สกปรกมากไม่กล้าจะนอนเลยนะ ต้องเอาผ้าขนหนูไปโปะ และห้องน้ำน่ะสกปรกมากดูกระจกห้องน้ำคุณผู้ชม ขนลุกเลยนะคะ อยู่ได้คืนเดียวนะคะ พวกเราอยู่ที่นี่ได้คืนเดียวก็ต้องเตลิดกลับไปอยู่สุขุมวิทเลยค่ะ คุณผู้ชมไม่กล้าบอกชื่อนะคะ ว่าชื่อโรงแรมอะไรนะ ให้ดูเนี่ยพื้นแบบดำมืดเลยนะคะ เห็นน้องเขาม็อบพื้นแล้วเขาเอาสเปรย์หอมๆฉีดตรงที่ม็อบแล้วเขาก็ลากไปทุกห้องนะคะ ไม่มีน้ำชุบแล้วลาก แล้วเอามาถูนะคะเขาลากม็อบเดียวทุกห้องเลยสกปรกมากอยู่ไม่ได้ต้องหนีนะคะ ดูที่เปิดประตูที่ดำมืดมือเลยนะคะ สงสัยสมกับราคาไม่ถึงพันค่ะพวกเรามาอยู่เพราะมัน สกปรกมากก็ต้องเตลิดไปอยู่ที่สุขุมวิทเหมือนเดิมค่ะเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาคุณผู้ชมไปกินอะไรอร่อยๆและกินที่ไหนก็รอชมต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ